สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกก็จะพาเพื่อนๆมาทำ สูตรป้องกันนะคะ เชื้อรานะคะ ในถุงเงินถุงทองนะคะ และป้องกัน ไม่ให้มีโรคใบเหลืองใบด่างนะคะ ใบเหลืองใบด่างที่ตาม ใบเขานะคะ ที่จะเป็นจุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรป้องกันเขาไว้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะเราจะไม่ให้เขามีเชื้อราที่โคนต้นนะคะ หรือในต้นในดินเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นเล็กนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีนี่ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะป้าม๊อกก็จะใช้น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะ ในน้ำซาวข้าวนี้ก็มีวิตามินนะคะ ซึ่งจะ ช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงรากบำรุงใบนะคะลำต้นให้แข็งแรงค่ะ ต่อมาก็นี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้นี่ก็ป้องกันพวกมดแมลงได้เป็นอย่างดีนะคะ พร้อมกับป้องกันเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อมานี่ค่ะ ปูนขาวนะคะ ปูนขาวเปลือกหอยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ป้องกันพวกใบเหลืองใบด่างนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ป้ามาก็จะใช้ปูนขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ น้ำส้มควันไม้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ สูตรสำหรับไปรดถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็พวกไม้มงคลได้นะคะ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองใบจุดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จะเป็นไม้มงคลหรือบอนสีเราก็ทำได้นะคะ เราสามารถรดได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารดกันเลยนะคะ เราจะรดไปที่โคนต้นนะคะ หรือใครจะใส่บัวรดก็ได้นะคะ สูตรนี้รดได้ทั้งใบทั้งต้นเลยนะคะรดลงไปเลยค่ะ ป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างนี้นะคะ ใบเป็นจุดด่างนะคะ จุดด่างจุดเหลืองนะคะ ป้องกันได้ดีเลยนะคะ ลำต้นก็จะแข็งแรงนะคะ รดไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห่อเงินห่อทองนะคะ รดได้เหมือนกันค่ะ ป้องกันเชื้อรานะคะ แล้วก็ใบเหลืองใบจุดค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ รดไปได้ค่ะ จะเป็นบอนสีของเราก็ได้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ สูตรนี้นะคะไม่มีอันตรายนะคะ สามารถลดได้กับทุกชนิดนะคะ ป้องกันเชื้อรานะคะ ป้องกันใบเหลืองใบด่างนะคะ จุดเหลืองจุดด่างนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราลดไปแล้วนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ เราจะลดนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ สองวันเราถึงจะลดน้ำทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้ใบเขาพักนะคะ พักใบหรือว่าหยุดการเจริญเติบโตนะคะ ช่วงหน้าหนาวมาเราก็รดเขาสองวันต่อครั้งนะคะ แล้วก็เอาเขาไว้ที่แดดลำไรลำไรนะคะ อย่าแดดจัดแล้วก็อย่าเอาไว้ที่ร่มจัดนะคะค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆถ้าใครมีปัญหาที่เป็นจุดใบเป็นจุดด่างนะคะ จุดเหลืองจุดด่างนะคะ หรือมีเชื้อรานะคะ เพื่อนๆลองไปทำสูตรนี้ดูนะคะ รับรองเห็นผลเลยค่ะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองของเพื่อนๆนะคะ ไม้มงคลจะสวยนะคะ ใบใหญ่ใบโตนะคะเร่งการเจริญเติบโตด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ